One News ตรงไปตรงมา
อ่ะไปต่อ
อ่า เราไปที่เรื่องของการแจ้งเหตุฉุกเฉินหน่อยนะครับเวลาเราไปเจอเหตุฉุกเฉินเจออุบัติเหตุเนี่ยเราก็แจ้งได้อย่างถ้าเป็นเรื่องของสายด่วนด้านการแพทย์ฉุกเฉินก็หนึ่งหกหกเก้า
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือคนปกติทั่วไปแต่ถ้าเป็นคนที่เขาพิการนะฮะเขาพิการโดยเฉพาะทางการได้ยินเนี่ย
อืม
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 เขาจะแจ้งได้อย่างไร
โอ้โทรศัพท์ไม่ได้
ครับ
อ่านะฮะ
แล้วทำไงคะ
ใช่ครับ
มีแอปนะฮะล่าสุดนะครับมีแอปที่จะให้บริการในการแจ้งเหตุฉุกเฉินในการสื่อสารสำหรับผู้พิการทางการได้ยินสามารถแจ้งได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
กมลทิพย์ว่องธนบูรณ์ผู้พิการทางการได้ยินกำลังสาธิตอาการโรคหอบหืดกำลังกำเริบ ซ้ำร้ายยาพ่นระงับอาการของเธอที่พกเป็นประจำหมด เธอจึงกดสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน ที ที อาร์ เอส ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือ ที ที อาร์ เอส เพื่อขอให้ติดต่อสายด่วนแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้จัดส่งรถพยาบาลไปช่วยทันทีที่ผ่านมาพบอุปสรรคว่าขณะเกิดเหตุฉุกเฉิน ผู้พิการทางการได้ยิน ไม่สามารถสื่อสารให้บุคคลอื่นเข้าใจได้ ศูนย์แห่งนี้จึงเปรียบเสมือนตัวกลางล่าม โดยมีเจ้าหน้าที่แปลภาษามือ ประจำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งต่อข้อมูลสื่อสารให้เข้าใจได้ถูกต้อง โดยพัฒนาระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ทั้ง ที ที อาร์ เอส และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรวมทั้งยังมีการรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของผู้พิการทางการได้ยิน เช่นพิกัดบ้านพัก โรคประจำตัว ยาที่แพ้ เพื่อร่นเวลาในการสืบค้น เมื่อผู้พิการทางการได้ยินติดต่อเข้ามา จะทราบข้อมูลทันที อนาคตเตรียมพัฒนาระบบแอปพลิเคชันให้ทันสมัยมากขึ้น
ที่ใช้บริการบ่อยจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นการที่คนหูหนวกไปอยู่กับหมอแล้ว แล้วเขาก็มีใช้ mobile เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ เอ่อ เป็นวิดีโอคอลคุยกับหมอสด ก็คืออยู่กับคุณหมอเรียบร้อยก็เป็น วี ไอ เข้ามาคือคุณหมอครับผมเป็นอะไรก็ใช้ภาษามือ คุณหมอตอบล่ามเราก็ทำภาษามือให้ ถ้ารวมทั้งหมดทุกคอของเราอะค่ะ ก็เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น สาย
สำหรับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นอีกหน่วยงานที่ลงนามความร่วมมือกับศูนย์ ที ที อาร์ เอส โดยเป็นจุดศูนย์กลางประสานงานรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เชื่อมต่อระบบสี่สาย นำร่อง สิบ จังหวัด
เมื่อมีการแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า หรือแจ้งเหตุฉุกเฉินโดยผ่านศูนย์ล่าม ที ที อาร์ เอส จะมีการเชื่อมระบบ สี่ สายด้วยกัน เห็นทั้งภาพและเสียงด้วย ซึ่งทั้ง สี่ สายเนี่ยสามารถจะคุยกัน ทำให้สื่อ ให้ทราบ ถึงเหตุฉุกเฉินนั้นได้
หากพบเหตุหรือต้องการสื่อสารแต่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้พิการทางการได้ยินสามารถใช้บริการตู้ ที ที อาร์ เอส โดยสามารถแจ้งเหตุได้ ใช้งานง่ายทันสมัย ซึ่งใช้ร่วมกับบัตรประชาชนเพื่อแสดงตน โดยจะมีเจ้าหน้าที่รอรับข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดมีการติดตั้งตู้แห่งนี้ สามสิบ ตู้ทั่วประเทศ และเตรียมติดตั้งเพิ่มอีกในอนาคต อัญชุลีศิลปะนวกุล รายงาน
One News ตรงไปตรงมา